آمنوا بالله ورسوله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงเมตตานะครับให้กับผม และก็พี่น้องมัสยิด บ้านเขาแก้วนะครับแห่งนี้ นะครับที่ได้ท่านละหมาดจุมอาตนะครับทั้งหลาย นะครับเมื่อกี้เข้ามานะครับพอดีไปอ่านในคอตบะที่สองนะครับอ่าเข้ามากันกับตัวนี้ขึ้นมาเป็นคอตบะที่หนึ่งอันไปกับ อัลฮัมดุลิลละห์เราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่เราอยู่ใน นะครับอาอามันอิบาดะห์และเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺตอนนี้พี่น้องเรากำลังอยู่ในเดือนอันประเสริฐ เดือนเตยิ่งใหญ่เดือนเตมีเกียรติและเป็นเดือนแห่งการเตฝากฟ้าทรงเปิดประตูสวรรค์ก็จะทรงเปิดให้กับเราซึ่งกายจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับ รายาบชาบานรอมฎอนสามเดือนนี้นะเป็นเดือนที่มีเกียรติที่สุด เมื่ออย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าราญาบนั้นเป็นเดือนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงอภัยโทษนะครับให้กับบรรดาบ่าวผู้ที่จะตอบะสารภาพผิดพระองค์ทรงมองอยู่ตลอด รอให้พวกเราหาปากดิกลิ้นว่ายาอัลลอฮ์ข้าพเจ้าผิดแล้วขอพระองค์เมตตาเถิดยกขึ้นมาอย่างตะฮัจญุดโดยความร้องไห้เสียใจนี่ก็แหละคนตอบะจริงเดือนนี้นะอัลลอฮ์จะอภัยให้ เดือนชะบานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นเดือนของฉันคือเป็นเดือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำไมครับนบีเนี่ยซิตีไอชาบอกว่านบีไม่เคยถือศีลอดมากกว่านะครับเดือนรอมฎอนแล้วนั่นคือเดือนชะบาน นั่นแหละเป็นเดือนของท่านนบี และก็เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนของอุมมะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่แหละอิบาดะห์ทุกชิ้น ใครจะไปทำในเดือนรอมฎอน คนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะแถมไม้โปรโมชั่นเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันเลยครับพี่น้องเดือนธรรมดาเรามาทำอิบาดะห์ได้แค่สิบแค่สิบแต่รอมฎอนนั้นได้หนึ่งพันนะครับซึ่งนี้โอกาสเรา ก่อนที่ถึงในวันนั้นนะวันนี้เราต้องซ้อมก่อน เราต้องฝึกตัวเองก่อน ถ้าเราไม่ได้ซ้อมไม่ได้ฝึกนี่ปุ๊บปุ๊บไปทำเลยนะพี่น้องทั้งหลายมันอยากสักนิด ซึ่งมนุษย์เราก็รู้ว่าความขี้ขลาดขี้เกียจมันมีอยู่แล้ว อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ซ้อมไม่ได้ฝึกในการยกขึ้นมายังตะฮัจญุดไม่ได้ฝึกในการที่จะอ่านกุรอานไม่ได้ฝึกในการที่จะซิกรุลลอฮ์ เราที่ไปทำเลยนั่นพี่น้องที่รักทั้งหลายมันคงจะอยากสักนิดนะครับ เนี่ยเรามาเราจะมาถึงเราต้องฝึกให้ในเดือนนี้สำคัญที่สุด รอญับ เดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปรับละหมาดห้าเวลา โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้ผ่านใครมานะครับนบีต้องขึ้นไปรับด้วยตนเอง นะครับนี่แหละเดือนรอญับนี่เป็นเดือนสำคัญที่สุดก่อนที่ท่านนบีจะขึ้นไปพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านเขาแก้วทุกคนนบีโทษนะครับเขาเรียกว่ามาเลกาญิบรอเอลและก็มิกาเอลบรรดามาเลกาทั้งหลายนั้น ได้พานบีเขาเรียกว่ามาผ่าตัดผ่าทองก่อน แล้วก็เอาเลือดรายเทโยในหัวใจ เลือดอำมหิตเทโยในหัวใจในทุกคนมี แม้แต่ท่านนบีก็มีโดยเหตุนั้นแหละ เลือดตอนนี้นะเขาเรียกเลือดวัสวัส นะครับเป็นเลือดเท คีตักกะโบโอ้อวด เป็นรังของชัยฏอน อยู่ในหัวใจ เลือดเตโลบในเรื่องดนยา นะครับ อ่าเนี่ยอยู่ในหัวใจของท่านนบีมีอยู่ ก็เลยมาเลกาก็เลยผ้าออกมาแล้วก็เอามาล้างเสียก่อน ถ้าไม่เอาเหลือตอนนี้ออกไปนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนจะมีซีฟะนึงอยู่เลยในหัวใจ โดยเหตุนี้แหละก่อนเนี่ยจะขึ้นไปบนฟ้าฟ้าไปรับลามาห้าเวลานั้นต้องเอาออกก่อน นะครับ พอเหลือตอนนี้ออกไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเลกาญิบรีลนั้นบรรจุเข้าไปความยากเย็นอิสลาม นะครับแล้วก็อีมาน นะครับแล้วก็ความใจเย็นนบีเป็นผู้ที่ใจเย็นมากที่สุดเนี่ยใช่ว่าต้องเอาเหลือนี้ออกไปนะครับ พวกเราทุกคนนั่นแหละเหตุผลว่าเวลาถ้ามีเหลือตอนนี้ในร่างกายนั้นนบีถ้าขึ้นไปบนฟ้าฟ้าไปรับละหมาดปั๊บที่นี่นบีลงมานี่นะครับถ้าไม่เอาเหลือตอนนั้นออกจะมีความสีฟ้าตากะโบโอ้อวดไง นะครับเมื่ออยู่ปัจจุบันมนุษย์นั่นแหละโอ้อวด นะครับพอมีเหลือรายตัวนี้อยู่ที่ทำอะไรงานตรงไหนได้ให้ได้เขาได้ได้รู้ได้เห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่งโดยเฉพาะโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้นะครับทำอะไรทุกอย่างนั้น มีสีฟ้านี้ไปอยู่แล้วนะครับทั้งคนที่พูดและคนที่ฟังนะครับเนี่ยหลังจากนบีมุฮัมมัดได้ตกฟ้าทองอัลลอฮฺตะอามาเลกานั้นได้ล้างกับน้ำซ้ำซ้ำน้ำซ้ำซ้ำนี่เป็นน้ำที่ เป็นน้ำที่ประเสริฐมากเป็นน้ำที่ดีเลิศที่สุด น้ำอันดับสองรองกับน้ำที่ออกระหว่างนิ้วของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือน้ำน้ำซ้ำ นะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายเรามาพิจารณาเลยตัวของเรานี่ ว่าเราอยู่ในอิสลามอันแท้จริง เราอยู่ในอิสลามอันแท้จริงและเราเป็นคนหนึ่งนั้น อยู่ในศาสนาแท้ๆแล้วให้เราภูมิใจดีใจมากว่าเราอยู่ในอิสลามแท้ๆแล้วพออะไรอ่ะเรามาเล่นน้ำซ้ำๆพี่น้องที่รักพ่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เคยแห้ง ขนาดเราเท่าเลยที่ประเทศซาอุนี่อยู่ในทะเลทรายซึ่งทะเลทรายจินตนาการมองกับซ่องตาว่าเลยว่าประเทศเทรอน พอเล่นคำว่าร้อนนี่น้ำมันต้องไม่เลือดต้องแห้งแต่ถ้าไม่น้ำซ้ำๆมันไม่แห้ง คนเป็นลานลานสามารถไปกินไปดื่มเอาน้ำมายังแล้วก็พาลบบ้านได้แล้ว พาลบไปสองสามทั้งแต่ละคนยังไม่แห้งเลย ต่อให้เราดูหนาวเราดูร้อนร้อนก็จัดขนาดไหนก็ตาม ไม่เคยแห้งนี่บ่งบอกว่า อิสลามเป็นของแท้ เนี่ยมาสังเกตในน้ำซ้ำครับพ่อ ให้เราดีใจว่าเราอยู่ในศาสนาที่แท้จริงแล้วหาคืนนั้นแหละอย่าดื้อแล้วเราอัลลอฮ์สั่งใช้ทำอะไร พยายามปฏิบัติเรื่องมายังหาเวลาจะมาหานะครับได้เวลามามายังนี่คำสั่งอัลลอฮ์ตาละเรามาเลยด้วยความที่มั่นใจว่าเราต้องเราอยู่ในอิสลามที่แท้จริงแล้วสิ่งที่เราต้องข้อต้องข้อต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวใช่ไหมอ่ะน้ำซ้ำๆเป็นนันดำบารักาตมันไม่ใช่น้ำเล็กเลย ถึงสมัยนี้ไหม อะไรมางมงายสักนิดไม่ได้ เชื่อกันแล้ว พออะไรอ่ะ คนได้เจ็บเวลาป่วยนะ อะไรที่ว่าเป็นมาได้ดีสักนิดได้ยินข้าวหรอกก็ไปแล้วแต่ถามว่าเรานั้นที่ชีริกไม่ ที่ตกศาสนาไม่ นะครับที่ไปข้าวแถวสามขวดยี่สิบ ผมพาเขา ข้ามเล่ที่พี่น้องที่รักทางไล่นี่คืออะไรว่ายุคดัจญาลมันที่มาแล้ว มันส่งโลกนองมาก่อน อะไรที่ทำให้พวกเราเสื่อมอากีดะห์ด้วยเหตุนี้และพี่น้องที่รักทางไล่ เราเป็นมุสลิม อย่างนึงคืออย่าละทิ้ง อย่าทิ้งเป็นอาฆาตกับชีวิตเรากาบเดเราไม่อยากให้เป็นคนที่ว่าชีวิตงมงายนะการเรียนศึกษาวิชาพระศาสนา เขาสอนเรียนตรงไหนพี่น้องพยายามตามหลาไปเรียนเลย ตรงไหนที่เขาเรียนที่เขาสอนกันนั้นเรื่องศาสนาลังมากเรียนว่ารอแค่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหรอก บางแห่งครึ่งชั่วโมงแล้วก็สอนนะ พี่น้องไปตามเรียนให้ได้เผื่ออะไรเนี่ยเผื่อให้อาอีมานอากีดะเขาเรามั่นคง ให้แน่ไง ในเมื่อเราไม่เรียนเราไม่รู้สิ่งที่ตามหลังมาก็คือการเชื่องมงายอะไรที่เป็นของที่ว่าเอ้ยมันเกิดประโยชน์เห็นกับตาแล้วโอ้ยก็ไปทั้งที่ นะครับนี่ไง นะครับน้ำซ้ำๆนั้นเป็นอาณาดับหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งให้กับบรรดาอุมัตมีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพอได้อ่ะผู้คนไปยืนทำอิบาดาต บนนะครับที่สถานที่บ่อน้ำซ้ำซึ่งการทำอิบาดนั้นมันบารักาตนั่นแหละสาเหตุนะให้น้ำเหล่านี้มันเกิดบารักาตโดยเพราะว่ามันมีอิบาดาตอิบาดาตอยู่คนทำอิบาดอยู่อิบาดาตอยู่มาขอบคุณอยู่บนข้างบนน้ำซ้ำนี้ทำให้น้ำเหล่านี้เป็นน้ำเทบารักาตเป็นน้ำเทวามีนะครับสิริมงคลนั่นแหละทุกอย่างนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งให้ให้ชัดเจนว่าเราเป็นมุสลิมนั่นที่ดีแล้ว อัลลอฮ์ให้อ่านบีนั้นได้ทกลางหัวใจได้น้ำซ้ำนี้และเอาเลือดไหลนี้ออก หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้ทำการนะครับอ่าผ้าตองเสร็จแล้วก็เย็บข้าวเหมือนเดิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ได้เวลาที่จะ ขึ้นไปรับละหมาดห้าเวลา ตั้งแต่นบีมุฮัมมัดขึ้นไปนั้น นะครับท่านนบีขึ้นไปนั้นชาย พาหนะนึงชื่อว่าบุเราะ บุเราะนี่เป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมามหัศจรรย์มาก มันไม่มีสัตว์ตัวไหนที่มหัศจรรย์เหมือนตัวสัตว์สัตว์ลักษณะพาหนะแบบนี้บุเราะตัวนี้ นะครับนบีนะครับ จากมัสยิดมักกะจากมักกะไปมัสยิดอักซอ เขาได้อิสราแล้วก็ขึ้นจากมัสยิดอักซอไปขึ้นฟากฟ้า นะครับเมียราชอิสราเมียราชนบีไปนั้นตอนนั้นนั้นนบีชายบุเราะนี่ไป ตอนนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายต้องอาศัยความเชื่อต้องให้อากีดะห์ถ้าฟังเลยมันเรื่องมันตลกมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์มันไม่ใช่นิยาย มันไม่ใช่นิยายพี่น้องครับเนี่ยเดือนเดียวพี่น้องกำลังหนังอยู่นี่เดือนนี้แหละมันเดือนราญาบที่นบีไปรับละหมาดเป็นเดือนอันมีเกียรตินะครับนบีแค่นะครับหนังฟ้านาตัวนี้นะครับซ่องทำมาเลกาจิบรออีล ตอนเตะขึ้นไปนะครับนบีไปพบปรากฏการณ์ไล่อย่างภายในคืนเดียว เอ๊ะแปลกมากเนาะ ไปเมื่อข้อเดินทางจากมักกะไปมัสยิดอักซอนั้นใช้เวลาหลายวัน สมัยนั้นนะมันไม่ได้มีเครื่องบินมันไม่ได้มีอ่ารถไฟฟ้ามันไม่ได้มีอ่าจรวดอะไรแต่ทำไมนบีไปภายในคืนเดียวนะครับและไปเห็นปรากฏการณ์มันนะครับในกีตาบอกว่าชั้นฟ้าที่หนึ่งไปถึงชั้นฟ้าที่สองนั้นการเดินทางนั้นห้าร้อยปีซึ่งอายุของนบีเนี่ยหกสิบสามปีเราคิดแล้วดีแต่ถามว่า นบีขึ้นไปได้ยังไงนี่อากีดะห์นี่อากีดะห์ของมุสลิมทุกคนถ้าใครแต่ไม่ศึกษาไม่เคยเล่าเรียนศาสนานะคนนี้อากีดะห์จะเอียงทันที จะไม่เชื่อ เอาง่ายๆอันนั้นจิ๊บจ้อยแน่สิ่งที่อัลลอฮฺตาลาให้ให้ปรากฏขึ้นนั้นอัลลอฮฺตาลามีความยิ่งใหญ่มีความร่ำรวยนะครับเอาง่ายๆเรามาเล่นนะให้กับตาว่าในดุนยานี้ก็พอ นะครับโทรศัพท์ พี่น้องนั่งเล่นโทรศัพท์เพียงแค่ นะครับเอาสักสักครึ่งชั่วโมงพอ ถามแหละทีสามารถ สามารถสายตาของตนและจิตใจนี่ท่องเที่ยวไปได้หลายแห่ง อ่ะแล่ตอนนี้หนังแล่เรื่องนี่นะครับอ่านี่ประเทศที่อเมริกานู่นไปถึงอเมริกาเลยแล่ได้เลยนักกีวิเลยอ่ะปั๊บไปกดไปแล่เรื่องมาเลเซียลานุกีวิเลย นะครับปรากฏไปแล่ลานุซาอุลาที่เขากำลังลามาอยู่กีวิแล้วถามแล่ที่ภายในไม่กี่นาทีตนสามารถท่องเที่ยวไปได้หลายแห่งนี่อัลลอฮฺตาลาให้นบีขึ้นภายในคืนเดียวนี้ อัลลอฮ์มีความสามารถแค่นี้นิดแรงเรามาแล่ของดุนยาว่าที่มนุษย์กำลังสร้างมาหนังแล่ไปกี่นาทีแต่นู่นนบีไปเห็นได้โดยซ่องตาว่าเองไม่ใช่เป็นเรื่องกี่รอบของนบีไม่เคยเล่นโกหก อบูบักรนบีมาบอกคำนี้เชื่อทันที นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนบีขึ้นไปเห็นปรากฏการณ์ไล่อย่างมากมายภายในคืนเดียวนั้นนบีเห็นสถานที่แห่งหนึ่งผมจะบอกประวัติย่อๆที่นบีไปพบ นะครับนบีไปเห็นปรากฏว่ามันมี นะครับ ผู้คนกำลังทุบหัวตัวเองด้วยค้อนเหล็ก นี่ในนรกนั่น นะครับนบีเห็นเลยในนรกปั๊บนบีก็ถามเลยโอ้ยิบรอเอนพอยิบรอเอนนั่นเป็นผู้นำทางรู้เรื่องถูกเรื่องราวข้อมูลในเรื่องในนรกในสวรรค์นี้ยิบรอเอนรู้มัดอะไรแต่สงสัยนบีก็ต้องถามยิบรอเอนนะครับโอ้ยิบรอเอนนะครับ ไอ้ผู้ชายไอ้คนที่ว่ากำลังทุบหัวตัวเอง กำลังตีศีรษะตัวเองด้วยคอนคอนเล็กนะพอทุบเลยปั๊บแตกเจ็บปวดทรมานเหลือตั้งตัวมัดพอหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพี่น้องครับ ในนรกหลังจากชีวิตออกจากร่างไงนั้นทุกคนนี้นั้น ไม่มีคำว่าเสียหายจะไม่มีคำว่าตายเลยไม่เสียร่างกายจะกลับเป็นมาลบมาเดิมเหมือนเดิมนะครับแตกแล้วเหลือตั้งตัวมาจางเหลือกลับแล้วมาเป็นเหมือนเดิมความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นแหละทุบแล้วนะครับ น่านบีท่านยิบรอเอลและผู้นั้นใครล่ะยิบรอเอลบอกว่าอ๋อนั่นคือผู้เท ขี้ขานมุกเทไม่ค่อยสู้ยุด ไม่ค่อยกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์คือไม่ละหมาดห้าเวลาเลย คนเทไม่ค่อยชอบเรื่องละหมาดห้าเวลาเลยไม่สนใจเรื่องอิบาดาตเลย คนนี้นักวัว พอนักวัวไปวันเกียรมาตไอตัวโรคร้ายนักวัวนั่นแหละเลือดกองอยู่ในร่างกายในสมองนั่นแหละอัลลอฮ์ตาลาให้มันถูกวัวตัวเองให้มาอ่ะนั่นแหละเรื่องละหมาดห้าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญถึงขนาดที่นบีกายจะเสียชีวิต แกสร้างไว้สองอย่างในกิตาบอันยาวะเกตได้บอกให้ฟังว่าแกสร้างไว้สองอย่างก่อนที่แกเสียชีวิตนบีว่าหนึ่ง พวกเจ้าอย่าคาดละหมาดเป็นอันขาดเลยอย่าคาดละหมาดเนาะทำให้เป็นนะครับอ่าทำเนาะอย่าคาดแกสร้างทางเล็กห้ามเดซ่องคือให้ดูแลบรรดาทาสผู้ที่ใต้ปกครองของเรานั้นอะไรที่งานเขาไม่มีความสามารถทำนั่นรออย่าไปเบียดเบียนเขานะครับหลังจากนั้นท่านนบีก็ สุดท้ายเลยอ่าคำพูดแล้วนี่นี่คือนบีเป็นห่วงอุมัตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากเลยด้วยเหตุนี้แหละทั้งหมดนั้นนั่นเรื่องราวที่ขึ้นไปนั้นมันอาศัยอะกีดะห์ แต่อะกีดะห์ของเรานะครับอ่าฟังในรู้สึกมันเป็นเรื่องตลกนะครับเพราะว่าเรามักจะอยู่กับเรื่องของที่ในโซเชียลเห็นกับซ่องตาตาวัวอย่างเดียวเราจะเชื่ออะไรแต่ไม่เคยเห็นกับซ่องตาวัวนั้นเราจะไม่มีความเชื่อหาตรงนี้นี่อะกีดะห์ของใครของมันนะครับซึ่งตามเผือที่อะกีดะห์แน่นะพี่น้องศึกษาเราเรียนสมัยนี้ยุคนี้การศึกษานี่เรื่องศาสนานี่มันง่ายแล้วมันอยู่ในปลายนิ้วของเตือนแล้ว มันอยู่ที่ว่าต้นที่เอาไม่เอาหรอกนั่นคืออารมณ์ของเราใช่ไหมอ่ะอารมณ์ของเราพอสอนที่ไหนสามารถที่จะไปเรียนได้กับบรรดาครูบาอาจารย์แถวมัสยิดแถวบาลายนี่เขาเรียกว่าคนนี้อยากให้อะกีดะห์ของตัวเองแน่นที่สุด ในเรื่องอิบาดาตและก็ไม่จะไม่ให้เสื่อมนะครับในเมื่อเราไม่เรียนศาสนาพี่น้องที่รักทั้งหลายบั้นปลายสุดท้ายคือสิ่งที่เรานะครับโยในดุนยานี่คือเป็นกับดักของชัยฏอน อะไรอ่ะการงมงายเชื่อในสิ่งที่ผิดผิดแปลกๆอะไรที่ออกมาแปลกๆไม่ได้เราจะเชื่อทันที นะครับหานี่การศึกษาเราเรียนห้าวิชาความรู้การฟังศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญกับพี่น้องบรรดามุสลิมทุกคนนะครับต้องศึกษาเราเรียนให้จริงจังนะครับเรื่องอิบาดาตเราจะพอมายังหาเวลาพี่น้องที่รักทั้งหลายณช่วงเวลานี้นั้นพี่น้องคนในที่เดือนที่ผ่านมานะไม่เคยซ้อมไม่เคยมามายังจะมาหาเวลาเลยนะครับมัวแต่เรื่องธุรกิจดนยาที่กำลังเป็นกับดักของพวกเราอยู่นะพี่น้องที่รักทั้งหลายเสียสละเวลาได้เลยพี่น้องซ้อมได้เลยเพื่อจะไปเอาผลประโยชน์เพื่อจะไปเอาผลละบุญอันยิ่งใหญ่ในเดือนรอมฎอน ในเดือนรอมฎอนมาถึงพี่น้องไปทำมายังละหมาดหนึ่งวักตูได้ถึงเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันพี่น้องลองคิดแล่ดิซึ่งตอนนี้นะเราต้องพร้อมในการจะทำอิบาดะห์ให้มากที่สุด ทุกคนตอนนี้มัสยิดทุกแห่งมีให้เราทำอิบาดะห์ญะมาอะห์แต่มาแล่ๆนะครับพอเวลามายังหาเวลา ยังแค่แถวเดียว นะครับบางแห่งนะคือไม่นะครับมีอยู่ห้าคนเจ็ดคนนะครับแต่พอไปแล้วไปแล้วไปแล้วมายังวันรายาพี่น้องครับ หล่อนหล่อนสุเรา นะครับนั่นไงบ่งบอกว่าข้องฟัดดูนั้นเรามาจะไหวลังจะเอามาข้องสุนัตมากว่านี่แหละชีวิตเราต้องซ้อมให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดในการที่จะทำอิบาดัตข้าวห้าการละหมาดห้าเวลานี้ให้จริงจัง นะครับได้เวลาทำละหมาดมาเลยจอดรถมายังรอก่อนที่เข้าเวลา นะครับพี่น้องเราทุกคนที่กำลังทำทำงานส่งอาหารแหละแต่นะครับไล่แม่นแหละแต่จะเป็นฟู้ดแพนด้าแหละแต่ถึงเวลาละหมาดพี่น้องครับมารอละหมาดก่อนนี่คืองานที่บารักาต คนที่กำลังส่งเคอรี่คนที่ทำงานกำลังทำงานนะครับอ่าเบสนี่คนนี้รอเวลาละหมาดห้าเวลาไม่คาดนี่คืองานที่บารักาตถ้าอยากถ้าคนแบบนี้มีในดุนยานี้อีมานเข้มแข็งมากพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้นะครับอ่าด้วยคอตบะห์นะครับอันนิดนะครับอ่าที่สั้นๆนะครับให้พี่น้องได้รับฟังในวันนี้อะไรที่พูดผิดพลาดไปนะครับเมื่อกี้คอตบะห์อ่านไปนะครับอ่าอ่าคอตบะห์ที่สองนะครับเข้ามาสู่คอตบะห์ที่หนึ่งนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาผมและพี่น้องทุกคนด้วยนะครับให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราและอยู่ในอามันอิบาดาตอะไรที่เป็นเรื่องศาสนาพี่น้องพยายามจับให้แน่นกับตัวของตัวเองนะครับถ้าเรามีอีมานมีอะกีดะห์ที่แน่จริงเรื่องอิบาดาตพี่น้องที่รักทั้งหลายเราค่อยแล่ตัวเดียว ถึงเวลาพอของไอ้ซาลามเสร็จไปตั้งปู้อันนี้ดงบอกบ่งบอกว่าคนนี้กำลัง ครับตกกับดักดุนยาอย่างแรงเลย บางคนละหมาดพอสลามเสร็จปั๊บแทนที่จะอัสตอฟิรุลลอฮ์สามทีดูอาก่อนไม่เอาเลยครับ อ่าเนี่ยพอได้ว่าว่างงานมากว่าเรื่องอิบาดะห์ของตัวเองสักวันนึงไปเห็นเอง ในกูโบ นะครับตอนนี้ชาวกูโบนั้นอยากลบมาไม่เล่นกับถึงเดือนรอมฎอนถึงเรามีชีวิต พยายามเอาเรามีชีวิตอยู่เราพยายามเอา นะครับเรามีโอกาสอยู่เราพยายามเอาอย่าไปถึงในกูโบเลยนั้นมันซ้ายแต่แหละวันนี้ยังไม่ซ้ายทำให้เต็มที่เนาะกล่าวลอตาข้อลอตาละให้กับผมและเราทุกคนนั้นอยู่ในอามัลอิบาดะห์เป็นบาเสดีข้ออัลลอฮ์และเป็นบาเสรักษาละหมาดห้าเวลานะครับอ่าอยู่ในอามัลรักษาละหมาดห้าเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างได้เถิดนะครับอ่าอามีนยารอบบานาลามีนบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบินอายาติวะซิกรินฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะฮูฮุวัสซามีอุลอาลีมวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد.